โอ้ ทำไมมันเข้าเร็วละวะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
ับผมก็พวกเราเลือกครับผมในช่องนี่ครับ
สวัสดีจ้ะ
ขมคอ ชาแนลครับผม หลังจากที่ห่างหายไปนาน วันนี้เมนู
ทำอะไร
ลาบหมูครับ
อืม
วันนี้เราจะมาทำลาบหมูกันมีตับก็มีเนื้อสันครับ แล้วเครื่องประมาณนี้ครับ
ก็ที่บอกไว้นานแล้วนะเราทำว่าสำเร็จเนาะที่พวกไอ้มะม่วงหาวเนาะ
ใช่ มะนาวโหนั่นแหละ
เออตอนนั้นมันสำเร็จแล้วนี่เรา
ใช่ครับ
วิธี
นี่เดี๋ยวรอ
การทำสูตรเรา
ใช่ครับรอตอนทำครับทีนี้ แต่ว่าอย่าลืมครับที่ผมสัญญาบอกไว้
อืม ได้เจอแน่
ครบ200 ซับ
ตากล้องตากล้อง
ตากล้องจะเข้ามาครับผม
มีตากล้องมาต่อไปถ้า500ย้ายกล้องมาเลย
รอดู ได้ครับ <laughs> นี่ต่อไป500นี่ย้ายมาเลยครับนี่
เออ เออ
มาเองเลยตัวจริง
เออ
นี่ตามมาก่อนตาม
เสียงจริงเลย
ตามมาก่อนเออ
มาก่อน
นี่เอาตามมาก่อน
ถ้า
เออ
เลยดิ
500ถ้า 500 ย้ายกล้องมา
ถ้า 500ย้ายมา
งั้นดิ
อืม
หลายคนอยากเห็นตากล้องเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวได้เจอได้เจอ
จะคู่รอดูครับผม
ลองดูวิธีการทำ
มาครับผมตากล้องเรา
เออ
จับ
ที่สัญญาไว้
สวัสดีครับ
ไปแนะนำตัวไปเลยครับ
เก๋ขมคอครับผม เป็นตากล้องครับ ตากล้อง
กล้อง
Okay.
นี่ครับ
ทีมเราเจ้ากล้องทีมเรา
ตากล้องสตูดิโอแล้วครับ
นี่ดิ
นี่สตูดิโอขมคอ ชาแนลครับ
ใช่
ผู้ตัดต่อผู้อยู่เบื้องหลังนี่แหละครับทำไม่ได้เขานี่ เรานี่ไม่ได้ออกกล้องเลยครับนี่
นี่ดิ
ใช่ต่อไปก็ ไปทำกันเลยไหม
เอาเลยดิ
เอาเลยเนาะ
ครับ
โอเคไปเดี๋ยวเราไปซับหมูเตรียมลาบกันเลยดีกว่าครับที่นี่ รับรองเลยครับแซ่บแน่นอนต่อไปหมูที่เราเลื่อนเสร็จเรียบร้อยที่ต่อไปเป็นการลาบครับผม ไปให้พี่เราลุยเลยที่นี่ พ่อครัวแห่งเด่นขมคอครับ ชื่อนี้ได้มาจากไหน ได้มาจากขมคอ ขมคออยู่ด้วยนะชื่อบอกเลย วัยรุ่นตีกันนี่แบบพี่
มาชูรส
ชูรส ผงชูรส
น้ำปลาหน่อยน้ำปลา
น้ำปลา แต่มากเค็มมาก
นี่
แต่มากเค็มมาก ใส่
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนี่เลยพี่ เอาใส่เลย นี่ผักบัว
หอมเลย
หอมเขา
ใส่ไหม ใส่ไหม
ใส่อะไรไหมเมื่อกี้
อยากมันใส่อีกไม่อยากมันก็อ๋อ
นี่ก็ติดลงมาเลยเนี่ยเดี๋ยวมัน
เต้นยิ้มมัน มากินไหม
เขาเลย เอาหน่อย
มัน
เพิ่มความมันนิดหน่อย แล้วหลังจากที่หายไปนานครับ FC หลายคนก็คงคิดถึงเนี่ย เนื่องจากมันเวลามันไม่ตรงกันสักทีครับ วันนี้มีเวลาดีๆจะถ่ายต่อจะถ่ายทำกัน เพีย กันหน่อย นี่
ใส่จังหน่อยเลยเพิ่มหวานเพิ่มหวาน
กระเทียมดอง เอาเก็บใส่เลยใส่อีกไหม จ๊ดจ๊ด
สักน้อยสักน้อย
เทียมดอง อย่าไปเครียด วันนี้วันอะไรดูอยู่ วัน อาทิตย์หันษา
Okay.
นะพริกมา เจอ บับ
มีอะไรนั่น
โรยหน้าโรยหน้า
เขาเรียกอะไร
หอมผักชี
หอม โรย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  ทีนี้ เป็นการคน เกี่ยวหอมยังไง
เทียมหอม
หอม หอมหรือกระเทียม กระเทียม
หอมไหม ตะหลิวหมุนตามเลย เอา
เดี๋ยว
ชิมท่าน
ชิมก่อนนี่
ชิมดิ
คำใหญ่เท่
เอามือจิบเอา
ตับก่อนเนี่ย
โอเคเนาะ
แซ่บแล้ว
มาใส่จานนี่ดิ เรามากินด้วยกันครับ
ครับหลังจากที่เราลาบเรียบร้อยแล้ว นะต่อไปก็เป็นการกินครับทีนี้
ครับเข้าไปใกล้ครับเข้าไปใกล้
มานี่ดูเลยนี่ มันจะแซ่บแค่ไหนเข้ามาครับ
ครับมีหลายอย่างอยู่นี่
โอ้ยเครื่องเคียงเราดินั่นน่ะ
มีอะไรเดิมพักมีอะไรเดิม
อธิบายเข้าไป
หอม หอมพี่ ถั่ว
อ่ะ
ผักกาด
อืม
กาด
นะ
ซี มันมีพระนะมีแต่ผักซี
คนฝั่งไหนมัน คนใต้เปล่านี่
บางธง บางเต่าทำเบาะ อยู่แต่บางธงมาเนี่ย เอา
มาไป
กินเลยครับ
ชิมกันเลยนะมา
มีตากล้องตากล้องนั่งตากล้องนั่ง
นี่ครับตากล้องมาชิมด้วย
ครบ200ตากล้องดีใจกินพอเช้ามาเรา190
นี่
โมโลงถึงว่า ดีเอ้าไงก็ครบมาแล้วก็เลยต้องออกมาโชว์ตัวสักหน่อย
ตากล้องชิมด้วยครับไปลุยเลย
นี่ตากล้องมา200ถ้า500ย้ายกล้องมาน่ะ น้อยตามมาก่อน
อย่าลืมเด้อถ้า500
เจอยายแน่นอน
ยายครับแน่นอนเลย
ตอนนี้ยายกำลังอร่อยอยู่ยายกินไปก่อนเดี๋ยวให้ตามมาก่อน
ไม่ทำเป็น
แต่ก่อน ทำขายทั้งเรื่องเมียดิก่อน
นั่นขนมจีนไหมเนี่ย
ขนมจีนก็ทำลาบก็ทำขนมจีนไม่รุ่งหรือทำลาบต่อ
อ๋อ
Okay.
ทำทุกอย่าง
นึงเลยไม่ดีทุกอย่างเลย
ลูกโดดๆเนี่ย
ลาบสูตรเราครับ อาจจะไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนเพราะเขาไม่ทำกัน มีเราเจ้าเดียวเนาะ ถ้าเกิดอยากชิมอยาก ได้รสชาติก็แวะมานะครับกระท่อมเรา ที่เดิม หลังเดอะมอลล์โคราช
หลังมอเดือ
อืม
ทุกที่อ่ะ นี่ก็เรียกอะไรนะ
อ้อม
หอม กินหอมจะทำมา
ครับกำลังมีงานบวชงานแต่งครับเขากำลังลงเครื่องไฟเขาอยู่ ลงนั่นดิ
เราสบายครับได้กินลำกินครับคนยัง
เฮ้ยหลายตัวอยู่ช่วงหนาวอีก
นี่เลยเขาเรียกของแท้เต้นกินลำกิน
เต้นกินลำกินครับ
ลองงั้นดิ ขาดีเจเจมาเจมาลุกหนาเลย
อืม
ลาบหมูแซ่บครับวันนั้นกับ
ทำวะ
พักมึงหามะนาวโอ้โหเราเรียบร้อยเนาะวันนั้นเนาะ วันนี้เราเลยมา ทำวิธีการทำให้ดูว่า
ไป
มันวิธีการทำแบบไหนใช่ไหมล่ะ
มันเลย
รสชาติเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมครับผม
ใช่ครับ EP นี้ก็ฝาก
อันนี้ตับ
ไว้นี่ครับ เดี๋ยว EP หน้าจะทำไมก็รอติดตามครับเดี๋ยว แต่กล้องฝากช่องหน่อย
ครับผมฝากติดตามช่องนะครับ ขมคอ ชาแนล ครับผม
ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจกันครับ
ฝากเป็นกำลังใจครับผม
สำหรับคนติดตามก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจกันครับ พวกเราก็เด็กบ้านนอกต่างบ้านนอกมาเจอกันครับ
เนาะ
ใช่ครับ ก็ EP นี้ขอจบแค่นี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวจะไปช่วยงานบวชเขาต่อครับ ครับไปก่อนฝากแค่นี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากันนะครับ